ก็เป็นเรื่องแปลกสำหรับชาวต่างชาติเลยครับ คือชาวต่างชาติเขาเริ่มรู้กันแล้วนะว่าตัวเงินตัวทองในประเทศไทยอ่ะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือตัวเหี้ย แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาตกใจกันยิ่งกว่านี้อีกก็คือ คำว่าเหี้ยเนี่ยมันเป็นคำด่าในภาษาไทยแล้วมันเป็นคำด่าที่รุนแรงมาก รองเท้านันยางรองเท้าไทยแท้ใส่มาตั้งแต่เด็กจนโต คุณไดมอนด์จูรอรี่ครับ เขาบอกว่าวันนี้คุณรู้ไหมในประเทศไทยนะการเรียกใครสักคนว่าตัวเงินตัวทอง ถือเป็นคำด่าหรือคำสาปที่เลวร้ายที่สุดในคำหนึ่งเลยในภาษาไทย มีผู้คนเสียชีวิตมากมายเพราะคำนี้ และนักการเมืองที่เรียกผู้ประท้วงว่าแบบนี้ก็กลายเป็นข่าวหน้าหนึ่ง นี่ถือเป็นการกระทำที่น่ารังเกียจมากจนสื่อต่างๆทั่วโลกก็ถูกห้ามใช้ แล้วกลายเป็นว่าในกระทู้นี้นะ ใช้คำว่าเฮียกันเต็มเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้คำว่าเฮียแล้วกันนะ เพื่อให้ไม่ให้มันหยาบคายมากเกินไป คนแรกเขาบอกว่าในฐานะที่ฉันไม่ใช่คนไทยและไม่เคยไปประเทศไทย ฉันสงสัยว่าคนไทยเป็นอะไรกับตัวเงินตัวทองหรือเปล่า ทำไมถึงได้โกรธ ก็มีคนมาตอบกลับบอกว่า ฉันก็ไม่ใช่คนไทยเหมือนกัน แต่ฉันก็อาจจะโกรธนะ ถ้ามีใครมาเรียกว่าฉันเป็นกิ้งก่า แต่คำด่าในประเทศของฉันนะมันจะรุนแรงมากเลย ถ้าคุณด่าใครว่าเป็นหมาตัวเมียในช่วงติดสัด อ๋อ อันนี้มันน่าจะเป็นคำด่าที่รุนแรงของประเทศเขาอะเนาะ หมาตัวเมียในช่วงติดสัดเหรอ ถ้าเรียกสั้นๆมันจะเรียกว่าอะไรเนี่ย ทีนี้คนต่อมาเขาบอกว่า นี่มันไม่ยุติธรรมเลย เพราะว่าตัวเฮียในประเทศไทยอ่ะ มันมีอยู่รอบๆมากมายและน่ารักมาก นี่มันเป็นเรื่องที่บ้าไปแล้ว ที่คนไทยเอาสัตว์น่ารักน่ารักแบบนี้มาเป็นคำด่า ทีนี้คนต่อมาเขาบอกว่า ฉันเดาว่าพวกมันอาจจะดูน่ารังเกียจ น่าเกลียดและอาจจะเป็นนักทำลายล้างมั้ง แต่ลองอ่านบทความบางบทความดู ฉันก็คิดว่าพวกมันอธิบายได้ดีกว่าฉันเสียอีก ฉันน่ะเคยคิดมาก่อนหน้านี้ว่าพวกมันคงเป็นสัตว์ผสมระหว่างกระรอกกับจระเข้ อาจจะเป็นเพราะลักษณะนิสัยของมันไม่ค่อยจะสนใจอะไรเลย ก็เลยอาจจะโดนมองว่ามันเป็นสัตว์ที่งี่เง่า ฉันเดาว่าคนไทยอาจจะปลูกฝังความเกลียดชังทางวัฒนธรรมผ่านทางตัวนี้ ทีนี้ก็มีฝรั่งอีกคนนึงครับ เขาก็ไปค้นหาข้อมูลดูแล้วเขาก็เอามาเล่าว่า ต้นกำเนิดของความหมายที่น่ารังเกียจนี้ ก็สามารถสืบย้อนไปได้ในสมัยที่ผู้คนจำนวนมาก อาศัยอยู่ในพื้นที่ชนบทที่อยู่ใกล้กับตัวเงินตัวทอง ชาวบ้านไทยดั้งเดิมอาศัยอยู่ในบ้านสองชั้น ชั้นบนก็ใช้เป็นที่อยู่อาศัยในขณะที่ชั้นล่างอ่ะก็ออกแบบเป็นพื้นที่ใช้สำหรับเลี้ยงสัตว์เช่น หมูไก่และสุนัข ตัวเงินตัวทองก็จะเข้ามาที่ชั้นล่างและกินหรือไม่ก็ทำลายสัตว์เลี้ยง เขาจึงใช้มันเป็นคำด่า แล้วก็มีคนมาชมนะว่า ประเทศไทยในสมัยก่อนนี่สร้างบ้านได้เหมาะกับระบบนิเวศดีมากเลย ความเห็นต่อมาสงสัยว่าแล้วมันกินได้ไหม กบกับจระเข้รสชาติดี แต่ตอนนี้ฉันเริ่มสนใจที่จะกินตัวเฮียแล้ว ก็มีคนมาบอกว่าเฮ้ยคุณสามารถกินมันได้นะ มีคนไทยหลายคนบอกว่ารสชาติของมันเหมือนเนื้อไก่ แต่ว่าตัวเงินตัวทองน่ะมันเป็นสัตว์กินซากและซากสัตว์ที่มักจะโดนรถชนแบบนี้ ของเน่าเปื่อยและหนูต่างๆ ก็น่าจะเป็นพาหะของโรคไฮเดติด มันมีขนาดเล็กพอที่จะลอดท่อระบายน้ำได้ว่ายน้ำในน้ำเสีย ดังนั้นคุณคิดใหม่ที่จะกินมัน ก็มีคนมาพูดคุยด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ เขาบอกว่ามันมีตัวที่อายุน้อยมากเท่านั้นที่จะสามารถเข้าไปในท่อระบายน้ำได้ ตัวปกติตามเอเชียเนี่ยสามารถเติบโตได้ยาวเกือบ หก ฟุตและหนักกว่า สี่สิบ ปอนด์ เว้นแต่ว่ามันจะวิ่งเล่นไปทั่วเมืองนะ ปกติแล้วมันก็จะกินปลากบแล้วก็สัตว์ตัวเล็กๆเป็นหลัก ปกติก็จะหาสัตว์เหล่านี้ได้ใกล้แหล่งน้ำนั่นแหละ แต่ฉันคิดว่าการที่มันมีชื่อไพเราะว่าตัวเงินตัวทองอาจจะหมายถึงเกล็ดของมัน ที่ดูๆคร่าวๆแล้วมีส่วนผสมของเงินและทอง คนต่อมาบอกว่าเหตุผลหลักที่คนไทยไม่กินพวกมันนั่นก็เพราะว่าพวกมันเป็นสัตว์คุ้มครองทางนิเวศวิทยาตามกฎหมาย ถ้าหากคนทั่วไปนะถูกจับได้ว่าพยายามจะทำร้ายสัตว์เหล่านี้ด้วยเหตุผลใดก็ตาม คุณมีโอกาสสูงที่จะติดคุก ในสถานการณ์ปกติเหล่านี้ พิธีการในการจัดการกับสัตว์เหล่านี้ก็คือ คุณต้องไล่มันออกไปหรือไม่ก็โทรเรียกบริการกำจัด มีคนมาตอบกลับบอกว่าตัวเงินตัวทองในประเทศไทยไม่ได้เป็นแบบนั้นทุกตัวนะ ในประเทศไทยมีตัวเงินตัวทองสีเขียวสดและสีฟ้าด้วย ความเห็นต่อมาเขาบอกว่า การด่าใครสักคนว่าเป็นตัวเงินตัวทองหรือตัวเฮีย มันเป็นปรากฏการณ์ที่ดูหมิ่นกันอย่างรุนแรงที่สุดของคนไทย ซึ่งนั่นมันไม่ใช่ผลดีเลย แต่มันไม่ใช่การดูหมิ่นที่รุนแรงหรือทันสมัยนะ ฉันเคยได้ยินว่ามีหลายคนด่าว่าเป็นหมาเช่นกัน แต่ว่าพวกเราทุกคนต่างก็รักสุนัข ฝรั่งคนต่อมาเขาแสดงความเห็นว่า ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ ว่าเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสวนลุมพินีจะมีชื่อเสียงมากขนาดนี้ เขาบอกว่าตัวเงินตัวทองเป็นผู้ดูแลสวนลุมพินี ประเทศไทยเต็มไปด้วยเรื่องแปลกประหลาดที่ไม่อาจจะอธิบายได้สำหรับฝรั่งอย่างพวกเรา แต่ประสบการณ์ที่เหนือจริงที่สุดที่ฉันได้รับที่นั่นก็คือการไปเยือนจังหวัดลำปาง สวนลุมพินีไม่ใช่สวนสาธารณะขนาดใหญ่เหมือนเซ็นทรัลพาร์คหรือว่าโกลเด้นเกตพาร์ค แต่มีขนาดประมาณสองช่วงตึกใหญ่และรายล้อมไปด้วยตึกระฟ้า มีพื้นที่เล่น อุปกรณ์ออกกำลังกายเส้นทางวิ่งและบ่อน้ำสำหรับเป็ด นอกจากนี้ยังมีกิ้งก่ากินเนื้อขนาดใหญ่เช่นจระเข้ขาเรียวยาวที่เดินไปมาอยู่ทั่วไป ลองนึกภาพดูว่าถ้าคุณอยู่ในห้างสรรพสินค้าและมีฝูงไฮยีน่าเดินเพ่นพ่านอยู่ในศูนย์อาหาร หรือคุณอยู่ในห้องรอของทันตแพทย์และมีลิงบาบูนห้อยอยู่ที่โคมไฟ และทุกคนก็ทำเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา นี่ทำให้ฉันกังวลนิดหน่อย ประเทศไทยเป็นประเทศที่แปลกมาก คนต่อมาก็บอกว่า ถ้าคิดว่าคำว่าตัวเฮียมันน่ารังเกียจขนาดนั้น ฉันจะเรียกมันว่าอะไรดีล่ะ พวกเขาแกล้งทำเป็นเหมือนกับว่ามันไม่อยู่ไม่มีอยู่จริงเหรอ อ๋อ อันนี้เขาน่าจะหมายความว่า นึกว่าเราไม่ควรจะเรียกตัวเงินตัวทองว่าตัวเฮียอะไรแบบนี้มั้งครับ ไม่ควรจะเรียกชื่อมันเพราะว่าหยาบคาย ก็มีคนมาตอบกลับครับ เราไม่ควรจะเรียกมันว่าตัวเฮียหรือตัวเงินตัวทองก็ได้ เราควรจะเปลี่ยนชื่อมันเป็นวิลเลียมไม่ก็บิล คนต่อมาก็บอกว่าคำว่าเฮียเนี่ยมันอาจจะคล้ายกับคำว่าบิสที่แปลว่าสุนัขตัวเมีย ซึ่งเป็นคำเรียกสุนัขเพศเมีย แต่คุณอาจจะไม่ได้ใช้คำนั้นในการเรียกคน จริงๆแล้วคำว่าบิดในปัจจุบันไม่ได้เคร่งครัดเกินไปนัก แต่คุณคงจะรู้จักคำศัพท์บางตัวที่มันอาจจะดูเคร่งครัดเกินไป และลองนึกดูว่ามันอาจจะเป็นแบบนั้นได้อย่างไร คนต่อมาบอก นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าการดูหมิ่นมนุษย์ คำที่เลวร้ายที่สุดในการเรียกบุคคลอาจจะเป็นคำว่าหมา ซึ่งเป็นการดูหมิ่นมนุษย์ในหลายประเทศและหลายวัฒนธรรม แต่ในประเทศไทยคำด่าว่าหมาอาจจะดูเบาบางกว่าคำว่าตัวเฮียก็ได้ ทีนี้คนต่อมาเขาบอกว่า คุณพระเยซูจิ้งจก ไม่รู้ว่าหมายความว่ายังไงนะ อีกคนก็พยายามไปหาความหมายของตัวเฮียมา เขาบอกว่า มีคนไทยบอกฉันว่ามันเป็นวิธีการเรียกใครสักคนที่เป็นคนหลงตัวเอง นั่นเป็นสิ่งที่ฉันเข้าใจ และยังมีคนไทยหลายคนนำคำเหล่านี้ไปต่อท้ายประโยคเพื่อทำให้มันดียิ่งขึ้น ฉันขอยกตัวอย่าง วันนี้อากาศดีเฮี้ยๆ โอ้โห สงสัยว่าเขาจะโดนเพื่อนคนไทยหลอกมานะ เออ แต่มันก็ประมาณนี้แหละครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชาวต่างชาติเขาพยายามจะหาคำตอบกันว่าคำว่าตัวเงินตัวทองในอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าตัวเฮียเนี่ยทำไมมันถึงเป็นคำด่าที่รุนแรงสำหรับคนไทยได้ ทั้งๆที่สัตว์เหล่านี้มันน่ารักมากเลย แล้วก็ไม่เข้าใจถึงความรุนแรงของคำด่าแบบนี้นะว่ามันเป็นคำด่าได้ยังไงด่าแล้วมันเจ็บตรงไหน ถ้าเรียกเขาเขาจะไม่รู้สึกอะไรเลยประมาณนี้ อ่า อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาติมากมายครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ